สวัสดีค่ะฝัดอิงแลนด์ค่ะสวัสดีสุภูสุคนวันนี้ไปโรงเรียนค่ะ
สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีเนาะ วันนี้ได้ยกมือสวัสดีเพราะว่าไม่ได้ถือกล้องเนาะค่ะมีคนสงสัยว่าทรายลืม <laughs> เพิ่นทักเล่นเฉยๆหรอกว่าว่าทรายลืมประเพณีวัฒนธรรมไทยหรือยัง เพราะว่าเห็นอ่าพูดสวัสดีไม่เห็นยกมือไหว้ซัก วิดีโอเนาะจ้ะนั่นคือแบบว่า ตั้งแต่ก่อนเนาะค่ะทรายถือกล้องเวลาทรายสวัสดีก็ยกมือข้างเดียวเนาะค่ะ ทีนี้ก็มีคนมาทักเนาะว่ายกมือข้างเดียวมันไม่สุภาพถ้า มือไม่ว่างก็ไม่ต้องยกเลยพูดสวัสดีเฉยๆก็ได้อย่างสินะเพิ่นว่าเนาะนั่นก็คือมันหลายความคิดพี่น้องค่ะก็เลยแจ้งให้ทราบนะคะอันไหนเวลาตั้งกล้องไว้อย่างนี้ทรายก็จะยกมือได้มันนะบางครั้งถือกล้องอย่างนี้ถ้ายกมือเดียวมันก็เหมือนกับมันไม่สุภาพอะไรอย่างนี้เนาะพี่น้องนั่นแหละ <laughs> มา วันนี้ มาอันนั้นจ้ะมาทำงาน มาทำงานที่สวนนะคะพี่น้องคะ ทรายก็เป็นอ่า เป็น คนธรรมดาที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องสวนเรื่องอะไรนะพี่น้องนะแต่ว่าทำได้ให้คิดซะว่า เป็นเหมือน เหมือนสวนตัวเอง ว่าอยากทำอะไรนะจ๊ะอยากตัดอะไรออกอันไหนมันไม่อันไหนมันไม่ไม่สวยอันไหนมันสวยก็เก็บไว้อยากแต่งอะไรให้มันงามๆอยากตัดอันไหนออก ก็ทำนะจ๊ะเนาะนอกจากว่า บางอันเพื่อนก็จะมาบอกทรายว่าเออตัดตรงนี้ออกให้หน่อยนะฉันฉันว่าตัวนี้ไม่เอาเหมือนต้นนี้จ้ะ เราจะให้ดูต้นนี้ ทรายชอบอยู่ทรายว่าเนาะทรายไม่ตัดออกแต่ว่าเพื่อนไม่ชอบเพราะว่าเดี๋ยวมันจะใหญ่เพื่อนว่านี่เดี๋ยวมันจะใหญ่ขึ้นเพื่อนบอกก็เลยบอกว่าให้ทรายตัดออกให้หน่อยนี่แหละ มันก็จะเป็นบางงานที่เพื่อนบอกนอกนั้นเราก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องคะ ทำไปเรื่อยๆ อ่าไม่ได้มาหนึ่งเกือบเดือนจ้ะเนาะ เกือบเดือนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะอาจจะพูดสู่ฟัง ยาก็ยาวแล้ววันนี้วันที่เก้า วันที่เก้ากันยายนเนาะค่ะกันยายนเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเริ่มเข้าฤดู ใบไม้ร่วงค่ะ อากาศก็เลยยังไม่อยู่ตัวเนาะยังไม่ stable ตอนนี้ก็คือ วันนี้ร้อนนะคะกันยายน ถ้ากันยายนร้อนเพื่อนก็จะ เพื่อนก็จะบอกว่าเนาะผู้เฒ่าก็จะบอกว่าเป็นอ่า Indian summer เพื่อนว่าเป็น Indian summer ตอนนี้ทรายก็จะทำงานอย่างอื่นไปก่อนเดี๋ยวทรายก็ตัดหญ้า เพราะว่าหญ้ามันยังไม่แห้งจ้ะเห็นบ่ หญ้ายังเปียกๆอยู่ตัดยังไม่ได้ก็เลยจะเล็ม อ่าตกแต่งต้นไม้ไปก่อนเนาะนั่นแหละเดี๋ยวงานต่อไปก็คือตัดหญ้าพี่น้องคะ summer กำลังจะผ่านไปแล้วจ้ะ summer กำลังผ่านไปแล้ว เนาะ ถ้าแบ่งตามเดือนจริงๆเดือนนี้ กันยายนก็จะเข้า autumn ก็คือใบไม้ร่วงเปลี่ยนสีแล้วแต่ว่ามันยังไม่ยังไม่เปลี่ยนจ้ะนู่นแหละเดือนตุลาพุ่นมันถึงจะเปลี่ยนเนาะแต่ถ้าตามเกณฑ์ที่เขา เขาไอ เขาแบ่งก็คือกันยาตุลาพฤศจิกานี่จะเป็นอันนั้น จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ นั่นแหละทรายมาครั้งสุดท้ายวันที่สิบสามสิงหาพี่น้อง สิบสามสิงหา หลังจากนั้นก็จะยากอีหยังค่ะยากลูกยากงานยากอันนั้นอันนี้ก็ไม่ได้มาเห็นบ่นะมันยังเปียกอยู่ เนาะก็เลยมาอีกทีวันที่เก้ากันยายนนี่หญ้าก็เลยยาวพี่น้องก็จะตัดหญ้าออกเนาะ อุ้ยไปดูกุหลาบนี่แหละก็คือ งานที่ทรายสามารถทำได้แล้วก็ตรงกับเวลาเนาะจ้ะไปส่งลูกเสร็จทรายก็มาทำ พี่น้องคะอุ้ยมอบกุหลาบให้ทุกคนนะพี่น้อง ส่งลูกเสร็จก็มาทำงานจ้ะถึงเวลาก็ไปรับลูกก็เขาคิดเป็นชั่วโมงเอานะจ้ะพี่น้องคะ นี่แหละทรายชอบ ที่จะมาทำเนาะค่ะเพื่อนถามว่าเธอจะทำไหมทำเนาะค่ะนะ วันไหนที่ ทำได้ทรายมาทำเพราะว่าเป็นงานที่เราชอบเหมือนกับอยู่สวนเรานั่นแหละ เนาะพี่น้องเหมือนกับอยู่สวนเราอยู่ได้ทั้งวัน วันนี้จะร้อนถึงยี่สิบแปดองศาเลยเด้พี่น้อง ยี่สิบแปดองศาเซลเซียสเลยวันนี้ เนาะ ใครเห็นใส่ใส่เสื้อตัวนี้จะรู้เลยว่าเป็นเสื้อที่ใส่ประจำทำงานเพราะว่าเก็บไว้ค่ะพี่น้องเป็นเสื้อที่โรงพยาบาลเขาให้ตอน สมัยไปเที่ยวเนาะค่ะสมัยที่ทรายทำงานที่โรงพยาบาล เก็บไว้เป็น อ่าที่ระลึกถ้ามันขาดก็จะพับไว้ใส่จนมันขาดนั่นแหละมันใส่สบายถ้าวันไหนมันร้อนพี่น้อง ถ้าวันไหนร้อนแล้ว เสื้อตัวนี้มันเบามันบางใส่สบาย นี่นะทำไปพี่น้องค่ะ เนาะดีกว่าอยู่เฉยๆ อัน ถ้าอยู่เฉยๆแล้วกว่าจะค่ำเนี่ยกว่ามันจะค่ำ อู้ <laughs> จะตัดหญ้าแล้วพี่น้องค่ะพอชื้นๆแต่ว่าก็ไม่เปียกมากเนาะ ละตัดขึ้นไปรอบนู่นจ้ะเนาะเครื่องตัดหญ้าของเพื่อนใครชอบรุ่นแบบนี้ก็ก็โออยู่นะพี่น้อง ไม่ต้องชาร์จแบตเตอรี่ก็คือใส่น้ำมันจ้ะ ใส่น้ำมันเอาเติมน้ำมันเนาะแต่ว่าต้องดึงเวลาสตาร์ทต้องดึงตัวนี้ ที่สำคัญใส่ชอบตรงที่มันมีตัวนี้ค่ะตัวนี้เวลาเรากด มันก็จะแบบว่าล้อก็จะเลื่อนไปเหมือนกับเราไม่ได้ดันน่ะนะคะมันก็ไปเองอย่างสินะค่ะนี่กดตัวนี้ไปเองเลย เนาะพี่น้องไม่ต้องดันมาก เดี๋ยวทรายจะพาตัดหญ้าทีนี้วันนี้ร้อนมากพี่น้องเอ้ย <laughs> ร้อนมากๆตัดไปแล้ว แป๊บหนึ่งทั้งผุ่นจ้ะตัดไป ฮู้ฮ้อนยี่สิบสูงถึงยี่สิบแปดองศานะแต่ตอนเช้ายังไม่ถึงยี่สิบแปดองศาก็ยังฮ้อนเนาะพี่น้องนั่นแหละการทำงานก็เนาะคิดพลังบวกจ้าว่าไม่มีคนไหนหรอกที่จะไม่เหนื่อยถ้าได้ทำงานเนาะ เงินเดือนเยอะก็ยิ่งเหนื่อยเยอะค่ะ <laughs> เหนื่อยสมองเหนื่อยนั่นเหนื่อยนี่นั่นแหละพี่น้องเนาะ เนาะนั่นแหละบ่มีผู้ใดดอกที่จะให้เงินเฮาฟรีๆจ้ะ <laughs> ถ้าเราไม่ทำงานเนาะพี่น้องคะเหนื่อยแล้วเราพักผ่อนก็หายว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนั่นแหละโอเคไปลุยงานกันต่อจ้า พี่น้องคะฮู้ ร้อนมากพี่น้อง very hot วันนี้แต่โชคดีที่ทรายทำ ลงมาแถวนี้จะเป็นร่มทั้งหมดเนาะค่ะหมายถึงว่าเขตแถบ สวนผลไม้ แล้วก็สวนเขาเรียกว่าอหย่างไรฮะ สวนในสวนที่ปลูกสวนครัวเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็คือสวนครัวจ้ะ จะถ้ามาลงฝั่งนี้เนาะทรายจะไม่อันนั้นจ้ะ เวลาตัดหญ้าเนาะทรายจะไอ ไม่ collect ไอ้ grass หมายถึงว่าปล่อยแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะปล่อยแบบนี้นี่แล้วทรายก็ ให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยนะคะไม่ไม่อันนั้นไม่เน้นว่า จะต้องเกลี้ยงสะอาดเหมือนด้านที่เราทำทางนู้นเนาะจ้ะเนาะด้านนี้ก็คือเป็นด้านของไอ้นั่น ของสวน เอ่อสวนครัวหมายถึงว่าพืชผักผลไม้จ้ะดู พี่น้องเอ้ย แอปเปิลงามงามจ้ะ โลนกองขี้ดินอยู่ เหมือนบ้านเฮาเลยจ้ะแบบว่าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นไอ้นั่นเนาะไม่ใช่แอปเปิล ก็คือ บักซิดาหรือฝรั่งเห็นไหมโลนกองขี้ดินถ้าเวลาอยู่ในสวนไหมพี่น้องเบิ้ง เต็ม โอ้ไส้สะออน ถ้ามีหมูเก็บไปให้หมูจ้ะเหมือนปีแรกๆที่ทรายมาทำงานเนาะจ้ะทรายเก็บไปให้หมู อ่าฟาร์มเพื่อนน่ะแม่จ้ะ ฟาร์มแม่โอลิเวียน่ะเก็บไปให้หมูแต่ว่าตอนนี้หมูเพิ่นไม่มีแล้วเพิ่นขายออกไปหมดแล้วเพิ่นไม่ทำหมูแล้วเนาะเพิ่นทำแต่วัวเบิ่งทรายก็จะได้ตัดมาด้านนี้ ทำแต่วัวนมมาดูแอปเปิลค่ะพี่น้องช่วงนี้แอปเปิลด้วยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงของแอปเปิลเดือนกันยายนวันที่เก้า แอปเปิลยักษ์พี่น้องเบิ่งโอ้ย cooking apple cooking apple กองเต็มขี้ดินอยู่พี่น้องเอ้ย ให้มันสะออนหลาย คุณ มันจะหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ใหญ่แห้งใส่ก็สิเก็บออกจากทาง <laughs> เก็บออกจากทางไอ้ ตัดหญ้าใส่เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าแบบกระจุยเลยดิ กลัวมันกระเด็นมาใส่ตัวเองพี่น้องค่ะนี่แหละ โอ้ย เบิ่ง เนาะ แบบว่านี่แหละมันเป็นอหย่างไร เขาเรียกว่า มันเยอะเกินเห็นไหมจ๊ะเราไม่จำเป็นจะต้องปลูกพี่น้อง <laughs> สำหรับแบบทรายเด้เพราะว่าทรายมีคนรู้จักเยอะที่มีต้นผลไม้ เนาะเอาทิ้งค่ะเห็นบ่แล้วบนต้นมันนี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ยเจ้าเบิ่งโลด สิกองลงมาให้เบิ่ง แอปเปิลยักษ์ เบิ่ง เขาเรียก cooking apple พี่น้องค่ะ cooking apple ก็คือใช้ทำอาหาร ทำเป็นซอสหรือเอาไปดองกินก็ได้จ้ะ อุ้ยเยอะมากๆพี่น้องเดี๋ยวทรายจะเก็บไป ทำ apple sauce อยู่แต่มันยังไม่แก่จัดนะ เพิ่นถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่ายังไม่แก่จัดแต่ว่าก็กินได้ใช้ได้ เนาะอันนี้ ตัวข้างล่างมันจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าลูกใหญ่ๆมันจะอยู่ข้างบนนู้นพี่น้องคุณ คุณ เนาะ ตอนตอนนี้เป็นช่วงของแอปเปิลพี่น้องคะ ฮู้ <laughs> ร้อนร้อนร้อน ทำงานต่อจ้ะ นี่ก็เป็น cooking apple เหมือนกัน แต่ลูกเล็กมากๆตัวนี้หมายถึงว่าลูกเล็กกว่าไม่ใช่ลูกเล็กมากๆหรอก <laughs> เนาะ เราจะพาไปดู เอ่อ ราสเบอร์รี่ ถอดถุงมือก่อนราสเบอร์รี่บางต้นยังเหลืออยู่พี่น้องเอ้ยใช่นึกว่ามันหมดไปแล้ว เบิ้ง อุ้ย ลูกบักใหญ่นะจ๊ะ ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่ในช่วงของ เดือนกันยา จะเป็นเฉพาะพันธุ์นะที่เหลือนอกนั้นมัน พันธุ์ปกติมันไม่มีแล้ว นี่ อุ้ย ให้ชิมมึง หวานดี อือหือ มันมืด ย้อนแสงพี่น้อง มึง เดี๋ยวจะเก็บไปให้ตา นี่ โอ้ยลูกถ้ามันดึงไม่ค่อยออกแสดงว่ามันยังไม่สุกมาก วิตามิน สดๆจากสวนพี่น้องราสเบอร์รี่ตระกูลเบอร์รี่ ต้านอนุมูลอิสระทำให้คุณ แก่ช้าว่าสันพี่น้อง <laughs> กินหมดสวนนี่ก็คงจะช่วยสายไม่ได้หรอก <laughs> สายเกินไปแล้ว เดี๋ยวจะไปเอาอันนั้นก่อน ทำงานเสร็จก่อนจะไปเอา มาเก็บเล็มไปให้เพื่อน โอ้ยนกกินแต่แอปเปิลไส้หมดละ จ้ะ ในสวนนี้ เก็บกินได้ทุกอย่างพี่น้อง เพื่อนไม่หวง เพราะมันเหลือเฟือค่ะ <laughs> เนาะเหมือนราสเบอร์รี่นี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ทรายจะเก็บไปฝากเพื่อน คุณลุง มันอยู่ในบ้านเนาะ ไปทรายจะพาไปดูไอ้นั่น เดี๋ยวในส่วนนี้พวกทรายก็จะเอาอัน ยายากำจัดวัชพืชหมายถึงขายาเราก็จะเอาเครื่องมาพรวนดินนะแม่พี่น้องที่มันเป็นเครื่องอัตโนมัติเนาะทรายพาไปดูแอปเปิล แอปเปิลแบบกิน eating apple เขาเรียก eating apple ทรายเก็บไปแล้วเมื่อเช้านี้ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนใหม่ๆนั่นมันสีแดงงามงามเนาะพี่น้อง บัดนี้ทรายเพิ่นลืมถ่ายไว้อันนี้มันหมดแล้วบัดนี้ <laughs> สีมันน่ะแม่ กรอบอร่อยมากโอ้ย เอาบ่ถึงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทรายกระโดดกันเด้อ นี่ มันจะเป็นลูกแบบนี้สีแดงๆหลายพันพี่น้อง คือถ้าเป็นแอปเปิลกินก็ไม่ไม่เปรี้ยวนะเขาเรียก eating apple เนาะค่ะ eating apple ให้เอาจักหน่อยก่อน นู่น แอป eating apple ต้นหนึ่งฝั่งนู้นค่ะต้องไปเข้าอีกทางนู้น ไอ้สวนนี่สวนใหญ่มากเลยพี่น้องค่ะสวนใหญ่มาก เพราะว่ามันหากันบ่เจอเลยเลย <laughs> จากสุดสวนจนหอดต้นสวนหากันบ่เจอเนาะ อันนั้น apple cooking cooking apple อันนี้ eating apple พี่น้อง นี่ฝั่งนี้เพิ่นบอกไส้เก็บกินเลยนี่ฝั่งนี้เนี่ยเป็น eating apple หมดเลย eating apple พันธุ์นี้อร่อยจ้ะ green apple เนี่ยอร่อยหวาน ลูกเล็กๆนี่ก็อร่อยจ้ะโอ้ยหลายหลายหลาย eating apple ทั้งหมดเลยเส้นนี้ <coughs> โอ้ เอชชิงเอชชิวแล้ว จะพาชิมแอปเปิลพี่น้อง ชิมไปแล้วล่ะจ้ะเมื่อเช้านี้กับเพื่อนเนาะหมายถึงว่ากับ เพื่อนที่มาเก็บผลไม้ไปให้ลุงนะแม่จ้ะก่อนที่จะเริ่มทำงานนะชิมไปแล้วอร่อยมากๆกรอบ อืม หวานพี่น้อง หวานหวาน อืม <laughs> น้ำแอปเปิลกระเด็นเลย อร่อยมากๆ เดี๋ยวทรายจะพาไปเก็บพลัม ทำงานต่อก่อน นะคะที่รักจ๋า เนาะ